ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบให้กับผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานเยี่ยมให้กำลังใจนายอิสมาแอร์มามะอายุสามสิบสี่ปีชุดรักษาความปลอดภัยเขื่อนบางลางซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณตู้ เอ ที เอ็ม หน้าป้อมยามโรงไฟฟ้าเขื่อนบางลางพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลเขื่อนบางลางอำเภอบันนันสตานะครับเมื่อช่วงค่ำวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขณะนี้ขณะนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลยะลาอาการปลอดภัยครับ
จากนั้นได้เดินทางต่อไปยังโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์ภายในศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเยี่ยมอาการบาดเจ็บของสิบตำรวจตรีอิทธิพลพรหมโคตรอายุ ยี่สิบสาม ปีและสิบตำรวจตรีกฤษดาทองสิริอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ ชุดปฏิบัติการพิทักษ์เขื่อนบางลางซึ่งบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยมาถึงผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวอย่างความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ